เป็นเรื่องแล้วนะครับ เมื่อรัฐมนตรี ดี อี เอส ประกาศเลย ผมยื่นศาล ยื่นศาล เพื่อให้ศาลมีคำสั่งปิด ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม เหตุผลเพราะว่า call center ใช้เป็นช่องทางในการหลอกคนไทยครับ เลยปิดเว็บมันเลย สวัสดีครับ เพื่อนๆ YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจวันนี้นะครับ อยู่กับผมรณรงค์แก้วเพชรครับอ่ะมาดูกันหน่อยสิ คือตอนนี้นะครับทางกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเขาได้มีการยื่นกำลังอยู่ในการรวบรวมหลักฐาน เพื่อจะฟ้องไปที่ศาลประเทศไทย ไม่ใช่ศาลที่อเมริกานะศาลประเทศไทย เพื่อให้มีคำสั่งปิด Facebook เนื่องจากเป็นปมในการรับเงินโฆษณาเพจปลอมหลอกคนไทยเนี่ยนะฮะมันเป็นอย่างนี้นะที่มาที่ไปโดยคุณชัยวุฒิเนี่ยนะครับรักษาการรัฐมนตรี ดี อี เอส กล่าวในงานแถลงข่าว เรื่องการหลอกลวงประชาชนให้ลงทุนผ่านการโฆษณาทาง Facebook ว่า Facebook เนี่ยนะครับรับเงินโฆษณาจากเพจปลอม ผิดทั้งพรบคอมผิดทั้งสมคบกับผู้กระทำความผิดจากการรับเงินโฆษณาของมิจฉาชีพเหล่านี้ ซึ่งตัวเองนั้นจะขอศาลให้มีคำสั่งปิดภายในหนึ่งเดือน ที่ผ่านมานะครับ Facebook ก็รับเงินจากเพจเหล่านี้ ซึ่งถือเป็นรายได้เข้าบริษัทแต่กลับไม่มีการตรวจสอบ และสกรีนเลยว่าเพจที่ซื้อโฆษณาหลอกลวงหรือไม่กลับปล่อยให้เพจเหล่านั้นเนี่ยหลอกลวงคนไทยไปเรื่อยๆ การรับเงินโฆษณาของเพจหลอกลวงต่างๆนะครับก็เป็นการยิงแอดโฆษณาออกไปทำให้คนไทยจำนวนมากเห็นเพจเหล่านี้ แล้วก็โดนหลอกเท่ากับว่า Facebook สนับสนุนให้มีการหลอกคนไทย นี่คือมุมมองของคุณชัยวุฒินะครับ รักษาการรัฐมนตรี ดี อี เอส นะครับ นอกจากนั้นนะครับยังมีข้อมูลจากตำรวจไซเบอร์อีกนะครับ ว่าพบเรื่องหลอกลงทุนใน Facebook เนี่ยนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าส่วนการขายของเนี่ยมาจาก Facebook คือหลอกลงทุนที่แบบชวนกันไปรู้จักกันแล้วก็ให้ลงทุนลงแรงกันไปนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจาก Facebook เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขายของออนไลน์จาก Facebook ที่ Facebook โดนเยอะเพราะว่ามีผู้ใช้งานเยอะนั่นแหละครับ มันก็เลยมีปริมาณเยอะตามไปด้วย ไม่ได้เป็นตัวเลขสะท้อนอะไรแต่อย่างใด มีการยกตัวอย่างแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งจ่ายเงินค่าบริการให้กับค่ายมือถือ และตรงนี้ก็ถือเป็นรายได้เข้าบริษัท ถ้าจะฟ้องปิด Facebook พวกค่ายมือถือก็ต้องโดนเหมือนกัน อันนี้เป็นมุมมองอย่างหนึ่งนะครับ โดยทั้งหมดที่ว่ามาก็ยังเป็นกระบวนการที่ต้องอยู่ในดุลพินิจของศาลว่าจะสั่งปิด Facebook ในไทยหรือไม่ ที่ผมอ่านในเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับเขาก็ยังบอกอันนี้คือคนเขาโต้แย้งคุณชัยวุฒิแล้วนะเขาบอกว่าถ้าจะปิด Facebook เพราะเหตุผลว่ามิจฉาชีพมันซื้อแอดได้ ถ้าอย่างนั้นโทรคมนาคมมือถือค่ายมือถือที่รับเงินจากมิจฉาชีพก็ต้องถูกดำเนินคดีด้วยสินี่เขาสวนมาอย่างนี้เลยแล้วแต่ว่ามันก็ไม่มีคำตอบมาจากคุณชัยวุฒินะ โดยอย่างไรก็ตามนะครับ ในกระบวนการดังกล่าวเนี่ยนะครับเขาก็มองว่ามันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุหรือเปล่า โดย ดี อี เอส เนี่ยผลักภาระเนี่ยไปให้ Facebook ปิดบริการในไทย โดยเชื่อว่ามิจฉาชีพจะย้ายไปอยู่แพลตฟอร์ม ไอ จี หรือ TikTok แทนก็ได้ เพราะมิจฉาชีพตัวรอดเก่ง เหมือนแมวไล่จับหนูมันก็จริงนะครับ ว่าจะเป็นอย่างนั้นตลอดเป็นไปไม่ได้หรอกครับ มันมี แอดอื่นๆอะมันก็ตุนมันไม่ใช่มีลองให้ปิด Facebook ในไทยคนแห่ไปใช้ตัวอื่นมันก็ตามไปตุนปัญหาคือคุณต้องออกกฎหมายที่มันคุ้มครองหรือบุกเข้าไปจับมันที่ประเทศเพื่อนบ้านเลยไม่ใช่มานั่งแก้ปัญหาปลายเหตุแบบนี้ทุกวันนี้มิจฉาชีพมีหลากหลายรูปแบบการปิดแพลตฟอร์ม Facebook เพื่อป้องกันมิจฉาชีพผมบอกเลยว่ามันไม่แก้ปัญหาเลยมันทำให้เกิดปัญหามากขึ้นอีกอย่างเช่นคนไทยค้าขายผ่านทาง Facebook เยอะใช่ไหมไปปิดของเขาก็เท่ากับ ห้ามเขาขายของเขาเอาอะไรกินน่ะ คุณชัยวุฒิต้องคิดให้มากในทางกลับกัน Facebook ก็เป็นช่องหารายได้ เป็นอย่างดีด้วยนะครับถ้าขาดแพลตฟอร์มนี้ก็จะกระทบอย่างค่อนข้างสูงอย่าลืมว่ายอดคนใช้ในไทยเนี่ยเป็นอันดับต้นๆของโลกถ้าปิดเลย แล้วคนที่เขาขายของผ่านทางไลน์เอาโดยเฉพาะเอานะแม่ค้าออนไลน์คุณพิมรี่พายเธอจะขายยังไง ในทางกฎหมายจะสามารถปิดแพลตฟอร์ม Facebook ได้จริงหรือไม่ต้องดำเนินคดียังไงถามว่าปิดได้จริงไหม จริงๆมันต้องปิดได้นะเพราะว่าเว็บไซต์หลอกลวงโดยปล่อยให้มีการยิง ad หลอกลวงในเว็บไซต์ของตัวเองคือถ้าเว็บนี้อยู่เมืองไทย โดนจับไปแล้วไม่ได้ปิดโดนจับไปแล้วบังเอิญเว็บมันอยู่ที่อเมริกาอย่างไรก็ตามนะครับถ้า Facebook จะปิดในประเทศไทยก็ถือว่าไม่ใช่ประเทศแรกนะครับที่มีคำสั่งแบนถ้าใครนะครับอยากได้เสื้อทนายคู่ใจติดต่อมาที่ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง ศูนย์ สอง ห้า เก้า เก้า ตัวละ สามพัน บาทจัดส่งฟรีทั่วประเทศครับสามารถช่วยกัน support พวกเราได้ผ่านทางช่องทางนี้นะครับแถมบริการให้คำปรึกษากฎหมายกับทนายรณรงค์ฟรีด้วยครับ